อาร์เตต้าเตรียมเสนอผู้บริหารเซ็นนักเตะใหม่ตลาดหน้าหนาวนี้ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลกล่าวว่า สโมสรมีแนวโน้มที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะหลายราย ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่จะเปิดในเดือนมกราคมนี้ เพื่อรักษาตำแหน่งแชมป์ของพวกเขา สำหรับเดอะกันเนอร์ที่ในฤดูกาลนี้ฟอร์มร้อนแรงรั้งจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกมี 34 แต้มจากการลงสนาม 13 นัด โดยหลังจบการแข่งขันฟุตบอลโลก อาร์เซนอลมีโปรแกรมการแข่งขันที่อัดแน่นทั้งเกมในลีก FA คัพและยูโรปาลีกทำให้ต้องหาผู้เล่นหมุนเวียนกันลงสนาม โดยอาร์เตต้ากล่าวถึงเรื่องนี้ว่า เรารู้ว่าเราอยู่จุดไหนในตอนนี้ ผู้เล่นหลายคนมีอาการบาดเจ็บ มกราคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องหารือกับสโมสร เรามีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อาจเกิดขึ้น และแน่นอนเราจะอยู่ในตลาดซื้อขายนักเตะ เพราะยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในท้ายที่สุดหลังบอลโลก โดยยังมีตัวเลือกมากมายที่เปิดอยู่ จากรายงานข่าว อาร์เซนอลยังคงเชื่อมโยงกับรายชื่อผู้เล่นดาวรุ่งหลายราย ทั้งกองกลางจากเลสเตอร์ซิตี้ ยูริติเลอมอง และมิไคโลมูดริกปีกซ้ายของทีมชัคตาโดเนตอีกด้วย